ครับเด็กชายพีทวันนี้ทำอาหารทำเมนูอะไร
ทำสปาเกตตี้
สปาเกตตี้ซอสอะไรครับ
ซอสชีส
ซอสชีส ซอสคาโบนาร่าบอกอะ
ซอสคาโบนาร่าครับ
แล้ว พีททำอร่อยไหมครับ
อร่อย
โอ้น่ากินมากเลยครับโอ้
อ่ะอย่าเพิ่งคน
ใส่ไข่ด้วยนะครับ โอ้เป็นเมน
ค่อยูๆค่อยๆอย่าเพิ่งคนอย่าเพิ่งคนรอให้มัน
โปรดของเด็กชายพีทนะครับสปาเกตตี้ ซอสคาโบนาร่านะครับซอสครีมครับ ใกล้ได้กินยังครับเด็กชายพีท
ได้แล้ว
ใช้เวลากี่นาทีครับถึงจะได้กินครับ
ใน10 นาที
โอ้เก่งมากเลยเด็กชายพีททำอาหารกินเองก็ได้นะครับ
ไม่เพิ่งคนรอเดี๋ยว
เชฟนะครับ by เชฟพีทนะครับ โอ้น่ากินมากเลยหอมมากเลยนะครับกลิ่นหอมมากเลย เด็กชายพีทมองกล้องหน่อยครับ อาหารจะอร่อยมากไหมครับ
อร่อย
อร่อยเนาะพีทกินให้หมดเลยเนาะ
รอไข่มันแตกก่อนรอให้ไข่มันแตกก่อนแล้วเดี๋ยวเอา เนี่ยไข่มันเป็นฟองแล้วเดี๋ยวสุกแล้ว
โอ้น่ากินมากเลยหอมมากเลยนะครับ หอมมากเลยเด็กชายพีทนะครับฝีมือเด็กชายพีทนะครับ โอ้
เปลี่ยนเส้นเนาะ เอาเส้นมาเลย
แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือเส้นสปาเกตตี้นะครับมาแล้วครับ ชายพีทใส่เลยครับ โอ้สปาเกตตี้
อ๋อวะ
ลวกแล้วนะครับลวกแบบ กึ่งสุกกึ่งดิบนะครับ
สองกล้องเลย
ใช้พีทไปเอาอะไรครับ
ชีส
ชีสนะครับโอ้ ใส่ชีสด้วยพาเมซานชีสนะครับ ใส่เลยโอ้สีเหลืองนะครับหอมมากเลย ซอสพาเมซานนะครับพาเมซานชีสนะครับ พีททำเองนะครับ อาหารแสนอร่อยนะครับสุด ที่พีทโปรดปรานมากนะครับชอบกินนะครับตัวนี้ พีททำเองนะครับ ทำทุกวันเลย พีชจะกินหมดไหมครับนี่ โอ้ น่ากิน
ทุกวัน
ทุกวันน่ากินมากเลย Spaghetti Carbonara ใช่ไหมพีช
ใช่
เออ น่ากินมากเลย ชีสพีชตอนนี้เสร็จแล้วเหรอครับ
เสร็จแล้วครับ
เอาใส่จานเหรอ โอ้ หอมมากเลยนะครับหอมฉุยเลย หอมมากเลยครับเด็กชายพีทตอนนี้รอกิน หรอโอ้ยกถ้วยหน่อยยกถ้วยหน่อย ยกถ้วยหน่อยโอ้เสร็จแล้วนะครับโชว์หน่อยโชว์หน่อยโอ้ หอมมากเลยนะครับเด็กชายพีท โอเคนะครับก็แค่นี้นะครับเด็กชายพีททำ Spaghetti Carbonara นะครับน่ากินมากเลยบ๊ายบาย
ไปข้างนอกกิน
ขอดู